ชุดตรวจโควิดแบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองได้อย่างรวดเร็ว Seinofy ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ชุดตรวจจะมีสองขนาดคือ สำหรับบุคคลเดียวและสำหรับหลายบุคคล หนึ่งชุดทดสอบประกอบด้วย กล่องวางหลอด เอกสารแนะนำ ใบรับรองมาตรฐาน ซี อี การเก็บตัวอย่าง น้ำยา หลอดเก็บตัวอย่าง แผ่นทดสอบ ตรวจสอบวันหมดอายุที่ด้านหลังซองอุปกรณ์ ก่อนเก็บตัวอย่าง สามสิบ นาที กรุณางดอาหารและเครื่องดื่ม เตรียมนาฬิกาจับเวลาให้พร้อมใช้งานได้ทันที ล้างมือและเช็ดมือให้แห้งก่อนทำการทดสอบ วิธีใช้ ใส่หลอดเก็บตัวอย่างลงในกล่อง นำกรรไกรที่ได้ทำความสะอาดแล้ว ตัดฝาด้านบนของน้ำยาออก แล้วเทน้ำยาใส่หลอดเก็บตัวอย่าง แกะซองก้านเก็บตัวอย่าง ระวัง อย่าสัมผัสด้านสำลีที่ไว้ใช้เก็บตัวอย่าง สวมถุงมือ สอดไม้สวอปเข้าไปในโพรงจมูกให้ลึกประมาณหนึ่งนิ้ว ค่อยๆหมุนไม้สวอปสัมผัสผนังจมูกห้ารอบ ทำจมูกทั้งสองข้าง นำไม้สวอปไปจุ่มใส่ในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนไม้สวอป แปดถึงสิบ รอบ ปิดหลอด เขย่าเบาๆวางลงในกล่อง แกะซองแผ่นทดสอบ หยดของเหลวลงในซองกลม รอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ขึ้นขีด C และ T ติดเชื้อ ขึ้นขีด C ไม่ติดเชื้อ ขึ้นขีด T หรือไม่ขึ้นขีดเลย ผลทดสอบไม่สามารถแปลผลได้ ให้ทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง ผลตรวจเป็นบวก แปลว่าคุณน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หากคาดว่าคุณได้รับเชื้อหรือมีความเสี่ยง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์โดยทันที ทั้งนี้แพทย์จะพิจารณาให้คุณทำการตรวจสอบแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งเพื่อยืนยันผลตรวจ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลจะเป็นลบ คุณยังต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาสุขภาพและความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ล้างมือหลังทดสอบให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบ ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดน้ำยาสกัดเชื้อ และนำชุดตรวจใส่ลงในถุงพลาสติก โดยมัดปากถุงให้มิดชิด พร้อมเขียนระบุหน้าถุงว่า ชุดตรวจโควิด สิบเก้า และทิ้งรวมกับขยะอื่นๆ หากมีถังขยะสีแดงอยู่ใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจโควิด ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง